ทุกคนรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกองทัพสหรัฐนะครับผมได้เคยใช้สำรับไพ่ที่เราเอาไว้เล่นโป๊กเกอร์เล่นป๊อกเด้งกันเนี่ยแหละมาใช้เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยทหารสหรัฐเนี่ยสามารถจัดการกับรัฐบาลของซัดดัมฮุสเซนได้ด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับวิธีหนึ่งนะครับผมที่กองทัพสหรัฐใช้ในการนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการสนับสนุนดีกว่าสนับสนุนการรบนะครับผมในสงครามอิรักกับฝั่งของพรรคบาติสของซัดดัมฮุสเซนซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นการใช้สำรับไพ่ครับทุกคนใช่แล้วครับผม playing card หลายคนอาจจะงงนะครับผมว่าเฮ้ยไพ่เนี่ยจะเอามาใช้ในการต่อสู้การสงครามได้ยังไงนะครับผมเอาไว้ให้ทหารเล่นแก้เบื่อเหรอหรือยังไงมันมีความพิเศษอะไรในไพ่นั้นนะครับ สนใจใช่ไหมต้องบอกเลยว่าไพ่นี้เนี่ยไม่ใช่ไพ่ที่ธรรมดานะครับมันเป็นไพ่พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มรับฟังกันได้เลยนะครับทุกคนย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงสงครามอิรักในปี 2003 นะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมกองกำลัง coalition ที่นำโดยสหรัฐอเมริกาก็ได้ทำการนะครับผมบุกอิรักเพื่อจะล้มล้างนะครับผมระบอบรัฐบาลของพรรคบาติสที่นำโดยซัดดัมฮุสเซนซึ่งปัญหาหนึ่งเนี่ยนะครับผมของทหารอเมริกันในตอนนั้นเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับนั่นก็คือทหารอเมริกันเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เลยนะไม่สามารถนะครับผมจำหน้าตาเป้าหมายของพวกเขาได้ซึ่งเป้าหมายนี้คือพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงนายพลรัฐมนตรีต่างๆข้าราชการต่างๆนะครับผมของทางฝั่งอิรักเมื่อทหารเจอเป้าหมายพวกนี้เนี่ยนะครับผมเขาแยกแยะไม่ออกเลยว่านี่คือเป้าหมายของเขาหรือว่านี่คือพลเรือนธรรมดากันแน่คนอิรักในตอนนั้นเนี่ยคงนะครับผมไว้หนวดไว้เคราเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันสำหรับชาวคอเคเชียนแล้วเนี่ยคงจะแยกหน้าตาเหล่านี้เนี่ยออกจากกันได้ยากดังนั้นเนี่ยนะครับผมทางกองทัพบกสหรัฐเนี่ยเลยได้มีไอเดียบรรเจิดอย่างหนึ่งสำหรับกองทัพอเมริกาและอีกหลายๆกองทัพเนี่ยนะครับผมนอกจากพวกเสบียงยุทโธปกรณ์อาวุธกระสุนต่างๆที่ได้ทำการแจกจ่ายให้กับเหล่าทหารแล้วเนี่ยมันยังมีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่พวกเขามักจะแจกพร้อมไปกับ supply ต่างๆเหล่านั้นนั่นก็คือสำรับไพ่นั่นเองนะครับผมไว้ให้กับทหารเล่นเวลาแก้เบื่อเวลาว่างๆหรือตอนออกเวรอะไรแบบนั้นทางกองทัพเนี่ยเลยได้จัดการเอารูปของเป้าหมายฝั่งอิรักซึ่งเป็นเป้าหมายระดับ top ๆเนี่ยมาแปะนะครับผมใส่ไว้บน playing card หรือว่าไพ่เหล่านั้นซึ่งไพ่พวกนั้นเนี่ยก็ถูกผลิตพิเศษนะครับผมโดยบริษัท Bicycle ซึ่งเป็นบริษัทผลิตไพ่ชั้นนำของโลกซึ่งบนไพ่1สำรับนะครับผมจะประกอบไปด้วย52ใบ ก็จะเป็นนะครับผมพวกเป้าหมายชั้นสูงต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของซัดดัมฮุสเซนเองเลยเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นไพ่เอสโพดำก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่มีแต้มเยอะที่สุดนะครับผมถ้าเกิดเป็นโป๊กเกอร์ หรืออย่างเอสโพแดงเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นอูเดฮุสเซนซึ่งเป็นลูกชายของเขา หรืออย่างเอสข้าวหลามตัดเนี่ยก็จะเป็นนายอาบิดฮามิดมาฮมุดเป็นเลขาส่วนตัวของซัดดามนะครับผมอะไรพวกนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าไพ่ 48 ใบที่ประกอบไปด้วยเป้าหมาย 48 คนในสำรับนี้เนี่ยก็ได้ถูกจับตัวถูกฆ่า ถูกประหารหรือไม่ก็เสียชีวิตลงไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เป็นวิธีแปลกทีเดียวที่ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมใช้ให้ฐานของพวกเขาเนี่ยได้สามารถจดจำใบหน้าของเป้าหมายได้ ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงกันบ้างนะครับผมกับเรื่องราวเกร็ดความรู้สั้นๆนี้ ถ้าชอบใจกันยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้กับคลิปของเราด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราอย่างมากเลย แล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์หรือไม่ก็ทักมาใน Facebook ทักมาใน อินสตาแกรมส่วนตัวผมก็ได้นะครับผมในการขอเรื่องราวต่างๆ วันนี้ขอแนะลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผม bye bye ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ